เช้าวันนี้เราขอต้อนรับนะครับคุณผู้ชม Hunz เดอะสตาร์นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ แม่ มาดูภาพหน่อยดีกว่าเมื่อคืนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครคือ2คนสุดท้ายของ The Star ที่ได้ไปต่อนะและคนที่ไม่ได้ไปต่อก็นั่งอยู่กับเราในเช้านี้เดี๋ยวขอดูภาพอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาประกาศหน่อยละกัน
ดีซีดีซี
ฟังเสียงใครประกาศแฟรงค์หรือเอกกี้เนี่ย
ฉันประกาศ
เราก็ได้เห็นแล้วนะแหมเสียดายจริงๆเสียดายมากๆในใจตอนนั้นคิดอะไรอยู่ฮั่นตอนที่เขาประกาศว่าคุณไม่ได้ไปต่อ
ครับก็ มาถึงตรงนี้มันก็เกินกว่าที่ตัวเองฝันไว้แล้วก็มีความสุขมากครับที่ ได้อยู่ตรงนี้ครับ
รู้จักกับพี่เอกกี้มาหลายสัปดาห์แล้ว
ครับ
ตัวตนของเขาเป็นแบบนี้ไหมครับใน เบื้องหลัง
อ๋อครับ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เสียดายฮั่นไหมเอกกี้
ก็เสียดายเพราะว่าเขาเป็นคนที่เต้นเก่งที่สุดในเดอะสตาร์ที่ผ่านมาทั้งหมด
จริงๆเมื่อคืนนี้ผมแอบไม่ได้ดูตอนที่เขาเต้นเพลงนั้นน่ะอะไรนะคืนนี้อะไรนะ
บอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อยากให้ฮั่นลองสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งอ๋อเดี๋ยวก่อน เพลง ขอเพลงหน่อยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม ขอเพลงหน่อยไม่ได้ยินเลยฮัลโหลได้ยินเพลงไม่ได้ยินนะครับมาละมา
เหงื่อแตกเลยคุณนี่
คือ โอเคก็ถือว่าเป็นท่าเต้นที่สุดซ้อมเยอะไหมหรือว่ายังไง
เขาเป็นคนเต้น
มันเป็นธรรมชาติครับ
ไม่ธรรมชาติ
เขาเป็นคนเต้นที่แข็งแรง
แข็งแรงจริงๆไม่น่าแหละแฟนคลับถึงกรี๊ดนะอยากได้ อยากให้เขาไปอยู่ที่บ้านของคุณไหม ต้องยอมรับเลยว่าจุดอ่อนของเราอีกนิดนึงก็คือเรื่องเสียงใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าถามว่าหลายๆคนเวลาเขาบอกว่าเสียงเนี่ย ร้องบ่อยไหมตอนเด็กๆต้องถามกลับเลยว่าฮั่นตอนเด็กได้ฝึกร้องบ้างไหมหรือว่ามาฝึกตอนหลังๆตอนเข้าวงการแล้วหรือยังไง
ก็จริงๆก็มีร้องมาเรื่อยๆครับแต่ว่า พอเราได้เริ่มมาทำงานเนี่ยครับเราก็ทำงานเรื่องเต้นมามันก็ในเรื่องร้องเราก็ไม่ค่อยได้ไป ข้องเกี่ยวสักเท่าไหร่ก็ ถึงได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ
แต่ที่แน่ๆนะครับมาถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเป็น1ใน3คนสุดท้ายของเวที The Star มันมีเรื่องหนึ่งที่ทีมงานผมบอกผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยมันมีอะไรเรื่องของการจิ้นกันใช่ไหม เขาลุ้นนี่ดูภาพ อะไรอ่ะ ฮั่น
ครับ ใจเย็นครับ
กับแกงส้มมันอะไรยังไงอะฮะ มันยังไงอ่ะฮั่น
คือว่าจริง ๆ แล้วภาพที่เห็นนะครับ คือตอนนั้นเรากำลังเรียน acting กันอยู่ครับ ก็เป็นเรื่องราวระหว่าง
คนสองคนเหรอฮะหรือยังไง
เป็น ใช่ครับเป็น
ไม่แล้วในบ้านมันเหลือแต่ผู้ชายแล้วไง
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คนก็เลยจับเป็นประเด็นใช่ไหม
ครับผม
โอเคแล้วตกลงกิ๊กกันหรือเปล่าครับกับแกงส้ม
อ๋อ เราไม่ได้กิ๊กกันครับ แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นมากกว่ากิ๊กอีก
วันนี้อาจจะไม่คิดจริงนะครับแต่ต้องขอบอกว่าเอกกี้คิดจริงกว่านะครับ <laughs> ชอบกอดฮั่นตลอดเลยบนเวทีใช่ไหมฮั่นยังไง
กอดทุกคนกอดทุก
ครับ
แอบลวนลามผู้เข้าแข่งขัน
คน ไม่ต้องแอบเลยทำกันตรงๆ
มีอะไรจะบอกกับแฟนคลับทุกคนที่โหวตให้กับคุณตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฮั่น
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมนะครับ ที่มอบสิ่งดีๆให้แล้วก็ ผมดีใจครับที่ ผมได้ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ถ้ามีคำที่มากกว่าขอบคุณ ผมก็อยากจะพูดครับ ผมรักทุกคนครับ
ฝากไว้หน่อยดีกว่านะครับสำหรับผลงานล่าสุดของเอกกี้มิวสิกวิดีโอตอนนี้อยู่ใน YouTube แล้วใช่ไหม
ดูได้แล้วครับ
ไปหาดูได้ที่ไหนยังไงอ่ะ
วันนี้วันแรกครับก็ search เข้าไปใน YouTube เลยคนที่เธอไม่ยอมรับ
คนที่เธอไม่ยอมรับฟังเพลงพี่เอกกี้เรื่อง
ฟังครับเพราะมากครับ
เพราะฟังรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับรู้เรื่องครับ
พูดเล่นก็ขอให้โชคดีนะครับกับงานล่าสุดของเอกกี้ด้วยละกันฮั่นขอต้อนรับสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการกับฮั่นเดอะสตาร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งคู่ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับพรุ่งนี้พบกับว่าที่คุณแม่ที่จะคลอดเร็วๆนี้แล้วคุณอ้อมพิยดานะครับคุณผู้ชมพูดถึงการคลอดเร็วๆนี้ได้ข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณผู้ชมแต่ข่าวยังไม่หลุดล่วงออกมาเป็นข่าวที่เขาว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้ท้องแล้วจ้าใครรู้ไหมเอ่ย
ครับ ใคร
หนิงปณิตานั่นเองนะครับคุณผู้ชมท้อง3 สัปดาห์ได้ข่าวมานะครับก็ขอให้ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็น่ายินดีด้วยเป็นอย่างมากนะครับถ้าเป็นเรื่องไม่จริงก็เราก็พลาดข้อมูลนี้ไปแล้วกันนะครับ
ดีใจเนาะ
<laughs> 8:44 นาทีวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ